ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย
ขอบพระคุณมากๆครับ
ครับผมแต่วันนี้
แล้ววันนี้ครับ
แน่นอนครับนอกจากเธอจะเป็นนางแบบแล้วเธอจะเป็นนักแสดงเป็นนางงามเหรอคนละลูกเกด
คนละคนแล้วนั่นลูกเกดฮะ ฮะ ฮะ
วันนี้เรามารู้เรื่องประโยชน์ของลูกเกดคุณรับ
ประโยชน์
เอออันนี้อยากรู้อยาก
ประทานได้เลยตามสบาย
ครับ
รู้ลูก
ไม่แต่แต่ก่อนอื่นเนี่ยตอนที่พี่จะอธิบายน่ะหนูอยากรู้มาก
ครับ
ทำไมฮะ
ตอนสดๆเรียกองุ่น
ใช่
อ่ะ
เวลาแห้งแล้วทำไมเรียกลูกเกด ทำไมไม่เรียกองุ่นแห้ง
จริงๆเขาก็เรียกว่าองุ่นแห้งครับ
ฮะ
แต่ว่าคำว่าเกตหมายถึงลูกที่มันเล็กลงแล้วมันน้ำหายไปอะไรก็ตามที่มันเรียกว่าเกตเกตคือมันเล็กลงเขาก็เลยเรียกว่าลูกเกด
อ๋อ นี่คือข้อมูลกราบขอบพระคุณมากเลย
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับผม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 เป็นคนบอกโอเคครับ
ไม่ใช่ตรงนี้ อุดมไปด้วยสารแอนติออกซิแดนต์นะครับที่มีคุณสมบัติในการกำจัดอนุมูลอิสระออกจากร่างกายและช่วยยับยั้งการเกิดโรคความเสื่อมของร่างกายเห็นไหมฟังแล้วดีดีเป็นแหล่งรวมฟอสฟอรัสและแคลเซียมที่สูงกว่าองุ่นถึงเจ็ดเท่าถ้ากลายเป็นลูกเกดแล้วนะ
ครับ นี่ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเพราะอะไรรู้ว่ามันใช้เวลาไง
อ่าอ่า ใช่ธาตุทั้งสองอย่างที่ผมพูดไปทำงานร่วมกันเพื่อช่วยเสริมสร้างให้กระดูกและฟันแข็งแรงเห็นไหมและยังมีส่วนสำคัญนะครับทำให้ระบบประสาทและกล้ามเนื้อทำงานได้เป็นปกติ
เอาแล้ว
มีประสิทธิภาพมีเส้นใยอาหารอยู่สูงช่วยให้ระบบการขับถ่ายทำงานดีขึ้นคุณอ้อลดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคท้องผูกได้ง่ายโรคริดสีดวงทวารนะครับหรือโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ก็ได้จะได้หลีกเลี่ยงกันไกลๆสักนิดหนึ่งนอกจากนี้คุณผู้ชมยังช่วยลดน้ำหนักคุณอ้อคุณต้องทาน
นี่ไง
และทำให้รู้สึกอิ่มเร็วด้วยนะครับและยังมีบทบาทสำคัญในการช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและระดับของไลโคปีนนะครับมีเบต้าแคโรทีนนะครับที่มีประโยชน์ต่อผิวพรรณมากด้วยทำให้ผิวมีสุขภาพดีนะครับไม่แก่ก่อนวัย
โอ้โห
และยังช่วยลดความเสื่อมของเซลล์ในดวงตาอีกด้วย
นี่
นะอุดมด้วยนะครับกรดทาริกนะครับซึ่งมีฤทธิ์ในการช่วยย่อยอาหารนะครับกรดทาทาริกเนี่ยนะมันจะช่วยในการย่อยอาหารนะครับเป็นแหล่งของธาตุเหล็กอีกหูเยอะแยะไปหมดที่ช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงนะซึ่งจะนำพาออกซิเจนไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆภายในร่างกายช่วยป้องกันโรคโลหิตจางช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ร่างกายลูกเกดมีโบรอนนะครับที่ช่วยให้ร่างกายสามารถดูดซึมแร่ธาตุต่างๆได้เป็นอย่างดีอาทิลดการดูดซึมแคลเซียมและแมกนีเซียมออกไปทางปัสสาวะเพิ่มการดูดซึมของแคลเซียมช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กระดูกนะครับลูกเกดอบแห้งมีความหวานมากให้ทั้งน้ำตาลและแคลอรี่ในปริมาณที่สูงหากกินไปมากนะครับก็อาจจะเสี่ยงกับโรคเบาหวานได้เพราะฉะนั้นต้องกินพอสมควรและคนที่เป็นโรคหอบนะหอบหืดหรือมีอาการแพ้ควรระวังลูกเกดสีทองเพราะมีสารซัลเฟอร์ไดออกไซด์อาจทำให้ร่างกายไวต่อกำมะถันส่งผลให้อาการกำเริบได
ต้องระวังฮะจะทานอะไรก็ตามหาความรู้ไว้แล้วก็
้
พอดีทราบถึงประโยชน์และก็โทษของมัน
ครับ
ระวังนะฮะมันเม็ดสีทองกินแล้วมันจะ
ไม่ไม่ลองกินแล้วต้องมาขัด
นั่นผมบอกแล้วต้องระวังพักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ครัวคุณต๋อย